เจอแล้วศพชายหนีตำรวจจมน้ำหายไปห่างจากจุดกระโดด1 กิโลเมตรชาวบ้านเห็นหัวลอยนึกว่ามะพร้าวก่อนจะพบเป็นศพเมียกอดลูกเผยทั้งน้ำตาทำไมตำรวจถึงไม่ช่วยแค่แจ้งกู้ภัยก็ยังมีโอกาสรอดเราคนจนไม่รู้จะสู้แบบไหนต้องการทวงความเป็นธรรมให้สามี จากกรณีที่นายสราวุธอายุ 35 ปีวิ่งหนีตำรวจสายตรวจสภ.เมืองระยอง2นายที่วิ่งไล่ก่อนจะกระโดดลงแม่น้ำระยองบริเวณชุมชนวัดโขดใต้ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองแล้วหายตัวไปตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคม โดยตำรวจไม่ได้ช่วยกลับออกไปโดยไม่ได้แจ้งให้ใครมาช่วยจนผ่านไปกว่า 3 ชั่วโมง ญาติทราบเรื่องจึงแจ้งกู้ภัยมาช่วยงมหานางสาวเพ็ญนภาอายุ 43 ปีภรรยา ได้เปิดเผยว่าสงสารสามีลูกร้องไห้ทั้งคืนดูคลิปแล้วสงสารมากเตรียมปรึกษาญาติเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนศพยังหาไม่พบเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลกำลังช่วยตามหาตามที่เสนอไปแล้ว เกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องดังกล่าวเมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 25 พฤษภาคม พันตำรวจโทสุนันท์มณีเทพสว สอบสวน สภ.เมืองระยอง ได้รับแจ้งว่าพบศพนายสราวุธอายุ 35 ปีที่จมหายไปหลังจากหนีตำรวจบริเวณแม่น้ำระยองชุมชนหลังวัดโขดใต้ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองจึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลระยองพร้อมด้วยกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่จมหายไปประมาณ 1 กิโลเมตรมีชาวบ้านและญาติผู้เสียชีวิตมายืนรอกันจำนวนมากเข้าไปตรวจสอบพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลได้กู้ศพขึ้นมาจากกลางแม่น้ำ ขึ้นเรือมาเข้าฝั่งสภาพศพตัวซีดใส่เสื้อสีแดง กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามร่างกาย เจ้าหน้าที่จึงเตรียมนำส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลระยองแต่ภรรยาผู้เสียชีวิตและบุตรสาวพร้อมด้วยญาติเข้ามาดูก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเป็นที่เวทนาอย่างมาก ป้าที่พบศพได้เปิดเผยว่าขณะที่มาดูการค้นหาได้เห็นสิ่งของลอยอยู่กลางแม่น้ำตอนแรกบอกว่าเป็นลูกมะพร้าวจึงชี้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยดูจึงทราบว่าเป็นศีรษะคนพอกู้ภัยเข้าไปจึงพบว่าเป็นศพและเป็นศพของนายสราวุธที่สูญหายไปจึงรีบช่วยกันนำตัวขึ้นมา ด้านนางสาวเพ็ญนภาภรรยาผู้เสียชีวิตได้เปิดเผยทั้งน้ำตาว่าเสียใจมากแล้วลูกสาวจะอยู่อย่างไรไม่มีพ่อแล้วเสียใจจนไม่รู้จะพูดอย่างไรอยากถามตำรวจทั้งสองนายว่าทำไมจึงไม่แจ้งให้คนมาช่วย ไม่ต้องช่วยเองก็ได้แค่แจ้งก็มีโอกาสรอดทำไมต้องเดินออกไปแล้วไม่ยอมบอกใครหรือชีวิตคนจนคนติดยาคงไม่มีค่าต้องการดำเนินการตามกฎหมาย แต่ก็ไม่มีเงินไม่มีความรู้จะไปสู้ตำรวจที่ถือกฎหมายได้อย่างไร ต้องการทวงความเป็นธรรมให้กับสามีแต่ก็ไม่รู้จะต้องทำอย่างไร เบื้องต้นพันตำรวจโทดำรงรักมลิตองรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองระยองได้สั่งการให้พันตำรวจโทสุนันท์มณีเทพสวสอบสวนเจ้าของคดีเรียกร้อยตำรวจโทปรีชาขุนทองรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองระยอง ที่อยู่ในวันเกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย